งเขานิบายนะในก,การเจริญพระกรรมาฐานสักครู่หนึ่งการเจริญพระกรรมาฐานวันนี้เป็นโลหิตกสิ์แต่ว่าก่อนเยี่ยพูดึงโลหิตกสิ์ก็ขอพูดถึงแนวการขึ้นต้นขึ้นต้นต้องพูดทุกวันนะออวันนี้มีนักเรียนมาด้วยการขึ้นต้นการเจริญกรรมาฐานของมรรดาท่านพุทธบริษัทอันดับแรก พระพุทธเจ้าทรงแนะนำว่าให้แผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวงก่อนหมายความว่าให้มีความรู้สึกทางใจว่าสัตว์ก็ดีคนก็ดีในโลกนี้มีเท่าไหร่เราจะไม่เป็นเวรไม่เป็นใครไม่เป็นศัตรูกับใครจะเป็นมิตรดีกับคนสัตว์ทั้งหมดอย่างนี้จิตใจจะเยือกเย็นหลังจากนั้น ก็ชำระศีลศีลที่เราปฏิบัติมีกี่สิขาบทพยายามชำระให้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 ผ่องใสหมายความให้ครบถ้วนเพราะว่าศีลทุกข้อเราจะไม่ปกคร่องต่อจากนั้นไปก็ส่งแนะนำว่าพยายามคิดถึงนิวรณ์ห้าราการนิวรณ์ห้ารายการเป็นจิตที่เราจะต้องละเฉพาะเวลาที่จะเริยนรับทาน ทิวรห้ารายการก็คือหนึ่งการมาันทะมีความพอใจในรูปสวยเสียงเพาากลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระว่างเพศรายการที่สองคืออารมณ์ไม่พอใจรายการที่สมความง่วงรายการที่สี่ติดฟุ้งสร้างเกินไปรายการที่ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ รวมวามว่านิวรณ์นี่พระพุทธเจ้าทรงเรียกว่ากิเลสหยาบที่ทำบัญญาให้ถอยหลังถ้าขณะที่ภาวนาอยู่ก็ดีหรือพิจารณาก็ตามถ้านิวรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งคนใจเราเวลานั้นเราเป็นคนไร้ปรรัญญาการยะเรกรรมฐานต้องมีสามอย่างควบก,กันมีเท่เสียงสมาธิปรรัญญาแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มปฏิบัติในกรรมฐานกองที่เพิ่งปฏิบัติ นี่พูดสำหรับโทษ่ทั่วไปแต่ว่าวันนี้มีนักเรียนมาด้วยนักเรียนทุกคนขอจงอย่าลืมคุณธรรมของเราที่มีประจำเพราะว่าโรงเรียนนี้นักเรียนทุกคนต้องมีคุณธรรมตามนี้ตามที่ศึกษามาแล้ว <c oughs> คือหนึ่งสังหาวัตถุสีอันนี้ต้องปฏิบัติได้ พระหาวัตถุสีคือหนึ่งทาการให้รู้จักการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันสองปียวาจาคือพูดไปที่รักวาจาประเภทไหนที่เราพูดไปเขาจะรักเราพูดวาจาอย่างนั้นแล้วก็ริการที่สามอัตาจริยาการช่วยเหลือกายงานซึ่งกันและกันและบริการที่สี่สมานนัตตา ไม่ถือตัวไม่ถือตนสชงหาวัาตุสีนี่เป็นปัจจัยเกิดความรักกระหว่างพวกพ้องและคนที่พบหาสมาคมมีความสำคัญทำให้ทุกคนมีความสุขเราก็เป็นสุขเขาก็เป็นสุขแล้วต่อไปก็สินห้าบวกกับหมดสิบคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ สไม่พูดผิดเนกรรมสีไม่ดื่มสุราในไรทางกายสำหรับทางวาจาคือไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียเขาแตกรล้ากันไม่ใช่วาจาเพื่อเจ้อเหลวไหลทางด้านจิตใจคือไม่อยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบทาและก็ไม่ จองล้างจองผลาญไม่โกรธมระพิาบาลไทยโกรธน่าจะโกรธจะไม่ไม่จองล้างจองผลาญดังด้านจิตใจอีกข้อหนึ่งก็คือว่ามีความเห็นชอบคือยอมรับนับถือคำสอนของคอง์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไปอีกข้อหนึ่งก็คือมีห้าสี่เอ,อหนึ่งมีจิตเมตตาความรักสองกุณาความสงสาร สามโอตุตามีจิตอ่อนโยนมีฉาดิสิยาไข่ให้ใครได้ดีก็ยินดีด้วยแล้วก็สี่อุเบกขาวางเฉยวางเฉยเมื่อสิ่งนั้นเกินวิสัยที่เราจะทำและเราจะช่วยคุณธรรมทั้งหมดนี้เป็นคุณธรรมสำหรับนักเรียนโรงเรียนนี้เพรอาอว่าก่อนจะเข้าก็มีสัญญาก,กันแล้วว่าทุกคนต้องปฏิบัติได้ แล้วที่แล้วมาก็รู้สึกว่าปฏิบัติกันได้ดีเราขอยปฏิบัติตรงความดีนี้เรื่อยๆไปแต่จุดสาคัญอีกข้อหนึ่งก็คือกรรมาฐานทุกคนต้องได้มโนยิทธิแต่ว่าเวลานี้ทุกคนก่อนจะเข้ามาทุกคนก็ได้หมดแล้วให้รักษาความดีนี้ไว้เพราะว่ามโนยิทธิเป็นได้านของอิญญายากที่คนจะปฏิบัติได้ แต่ว่านักเรียนทุกคนก่อนจะเข้าทุกคนปฏิบัติในข้องตัวฉะนั้นค่อยมีการซักซ้อมไว้ <c oughs> ตอนนี้ไปก็ขอพูด่องสินเป็นกรรมฐานเป็นการแนะนําความรู้ทั่วไปกรรมฐานเพราะว่าก่อนเวลาแนะน,นํามโนจิติก็จะขอนํากรรมฐานทั้ง40กบกองมาค่อยๆพูดไปวันนี้เป็นโลหิตกระสินโลหิตะแปลว่าสีแดง กระสินสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีขาวสามสีนี่ไอ้สีสีนี่เป็นกระสินกระสินเฉพาะจริตคือปราบโทโาสจริตนั่นก็หมายความว่าคนที่มีความโกรธง่ายถ้าทำกระสินกองกอ,องนี้สี่กองในกองใดกองหนึ่งสีเหลืองก็ได้ สีแดงก็ได้สีเขียวก็ได้สีขาวก็ได้ <c oughs> กองใดกองหนึ่งถึงฌานกำลังเห็นโทสะคือความโกรธอย่าบรรเทาลงและก็บรรเทาลงถึงที่สุดในขนาดสามารถจับวิปัสนาญาณเป็นพาาระอรหันต์ได้วิธีปฏิบัติก็คือผ้าสีแดงหรือกระดาษสีแดงหรือสีแดงทางกระดาษกระทากระดาษก็ได้ ให้โตพอที่จะมองชัดต้องโตหน่อยปฏิบัติเหมือนกันทุกกองอันดับแรกก็ลืมตาดูสีแดงจําว่าสิ่งที่เราเห็นข้างหน้าเนี่คือสีแดงแล้วก็ภาวนาในใจว่าโลหิตกระสีนังโลหิตตกะสีนัง,ละะนงแล้วก็หลับตานึกภาพสีแดง มาน,นึกภาพชี้แดงไปก็รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วยภาวนาไปด้วยถ้าภาพชี้แดงเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ลืมตาดูพอจําจได้แล้วก็หลับตาภาวนาต่อไปนึกถึงภาพต่อไปอันนี้เป็นเครื่องวัดสมาธิถ้าขณะใดถ้าภาพสีแดงแล้วก็สิงกองใดกองหนึ่งก็เหมือนกันยังทรงอยู่ในจิตของเราเรายังนึกเห็นอยู่ เวลานั้นชีวจิตมีสมาธิแต่ว่าภาพนั้นเลื่อนไปจากใจก็แสดงว่าจิตสมาธิก็เราเชื่อนคลาดไปแล้วนี่เป็นการฝึกในผลจริงๆก็ผลป,ปฏิบัติเหมือนการทุกองแต่เื่นจะไม่ขอพูดต่อไปก็กลายเป็นสีเหลืองเป็นสีขาวเป็นสีแก้วเหมือนกันเหมือนทุกองอราดีตอนนี้จยพูดถึงว่ากระสิงกองนี้พระพุทธเจ้าเคยสอนพระให้เป็นพระรหันมาแล้ว ก็จะนำตัวอย่างมาเล่าสู่กันฟังได้เป็นแบบปฏิบัติว่าในสมัยมะองค์สมเด็จประทรงสวัสกิโสกผาคคือพระพุทธเจา้ายังทรงได้ชนอยู่เวลานั้นปารากอักษาวกคือองค์สมเด็จพระบรมครูคือภาษาลิบุตรเป็นภาพที่มีความสำคัญมาก ก็มีพระเข้ามาบวชใหม่ในสนักคองท่านองค์หนึ่งพระองค์นี้ตามบาลีไม่ได้บอกชื่อแต่บอกตระกูลคือว่าท่านเป็นตระกูลพ่อแม่ของท่านเป็นคนขายทองเป็นลูกชายในช่างผู้ขายทองในช่างทำทองเป็นคนหนุ่มรูปร่างหน้าตาสวยในเมื่อมาบวชกับภาษาที่บวชภาษารีบาร่บตรก็มีความคิดว่าคนหนุ่ม รูปร่างหน้าตาดีฐานะดีอย่างนี้ก็คงจะหนักในด้านเาราคาจริตคำว่าจริตคืออารมณ์ค้นใจมีหกอย่างหนึ่งคราะาจริตรักสวยรักงามสองโทสะจร,จริตโกรธง่ายสโมหจริตก็ไม่ตกจริตซึมแล้วก็ห้ศรัาทธาจริตเชื่อง่าย หกพุทธจริตมีความฉลาดมากความจริงอารมณ์ของคนทุกคนก็มีทั้งหกอย่างแต่ว่าจะมีอย่างไหนหนักที่สุดให้ปราบอย่างนั้นก่อนแต่สำหรับพระองค์นี้ภะษารีุตรมีความเข้าใจว่าเป็นคนที่มีราคะจริตจัดแต่เนื้อแท้จริงๆแนละ้วท่านเป็นคนมีโทสะจริตจัดไม่ใช่ราคะจริต รังนันเมื่อภาษาที่บรคิดว่ามีราคาจริตจัดจึงให้กรรมาฐานปราบราคาจริตมันก็ไม่ตรงกันมันเข้าทานองปวดที่ขาจะรักษาที่หัวมันก็ไม่หายก็เป็นนั้นว่าให้กรรมาฐานคือเอาสุปกรรมาฐานกับกายยังตานุสติใช้เวลาเข้าภาษาไปออกภาษาตัง้งแต่บทมาใช้เวลาสี่เดือน พระองค์นี้ไม่ได้แม้แต่ฌานโลกีทั้งนี้ก็เพราะว่าให้กรรมาฐานไม่ถูกกะจริตต่อมาเมื่อออกภาษาแล้วภาษาที่บทคิดว่าพระองค์นี้คงจะไม่ใส่ไม่ใช่วิสัยที่เราจะสอนได้ต้องพาไปเป้าองค์สมเ็จพระจอมใรคือพระพุทธเจ้าที่อยู่กับคนละวัดเมื่อออกภาษาแล้วภาษาที่บทก็พาพระองค์นี้ไป ก็กราบทูลให้ทรงทราบตามที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้มเมื่อสาลีบุตรกราบทูลจบองค์สมเด็จพระจินศรีึงได้มีพระบิฎีการจัดว่าสาลีบุตรดูก่อนสาลีบุตรคนที่มีศรัทธากุณบุบรที่มีศรัทธาเป็นคนที่ตถาคตไม่สาม,มารถจะสอนไม,ไม่ไม่สาม,มารถจะสอนได้นะั้นไม่มีขอให้สาลิบุตรกลับไปก่อนตถาคตจะสอนเอง เมื่อภาษาดิบกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระบพิษแก้วก็ทรงพิจารณาก็ทรงทราบว่าพระองค์นี้ไม่ใช่มีราคาจริตหนักเป็นโทษะจริตหนักหนักในกความโกรธยังได้ทรงนะมิตดอกบัวทองคําขึ้นดอกหนึ่งบันดาลให้เป็นสีแดงและก็ทรงให้กับพระองค์นี้ก็บอกกบเทว่าเธอพิขุ เธอจึงนำดอกบัวนี้ไปนั่งที่หน้าวิหารที่กองทรายแล้วก็มูนกองทรายขึ้นมาให้เป็นกองแล้วก้านดอกบัวจิ้มลงไปปักลงไปที่กองทรายหลังจากนั้นก็ลืมตาดูภาพดอกบัวจำสีแดงให้ได้เมื่อจำได้แล้วก็หลับตานึกภาวนาในใจจำภาพสีแดงภาวนาว่าโลหิตกฐินางโลหิตกสีนาง ก็หิตากระสีนังนะถ้าภาพนั้นเือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ทำอย่างนี้จนกว่าจะถึงที่สุดความจริงพระเจ้าจสอนแค่นี้พระองค์น่ก็นาดอกบัวทองคําที่เป็นสีแดงเป็นหน้าวิหารที่มีกองทรายแล้วก็ทำตามที่พระเจ้าบอกถ้ากับภาภาวนาไปบ้างมาภาพหายไปก็ลืมตาดูใหม่ เริ่มตาดูแลว้วก็หลับตานึกถึงภาพต่อมาเมื่อสมาธิดีขึ้นภาพดอกบัวชัดเจนจ่มใสขึ้นสว่างมากขึ้นโตมากขึ้นเห็นชัดมากจนกระทั่งนึกในใจว่าขอภาพดอกบัวที่ยังสูงขึ้นดอกบัวก็สูงดอกบัวที่จังอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหลังอยู่ข้างซ้ายอยู่ข้างขวาเล็กหรือใหญ่เป็นไปตามใจชอบ ท่านก็พิจารณาขอาทั้งเพลินตามนี้ก็เพลินจิตก็มีปีติความอิ่มใจต่อมาสีดอกบัวเกิดกลายใหญ่ขึ้นแล้วก็กลายกลายจากสีแดงเป็นสีเหลืองน้อยๆค่อยๆเหลืองขึ้นมาเหลืองขึ้นมาเหลืองขึ้นมาจนถึงที่สุดยับยังอยู่แค่สีเหลืองไปเดียวหนึ่งท่านก็ไม่ละภาวนาแค่สงตรงอารมณ์ไป ใจใจก็นึกถึงภาพในนี้ภาพชัดไม่ต้องนึกถึงได้เห็นชัดใจเห็นต่อมาจากสีเหลืองมาหยุดสีเหลืองนิดหน่อยต่อไปภาพก็กลายเป็นสีขาวเทยหน่อยลหน่อยหน่อยก็กลายเป็นขาวทั้งดวงหมดทั้งดอกดอกใหญ่มากขยายโตขึ้นต่อมาท่านก็ไม่ละอารมณ์จับภาพเรื่อยๆภาวนาเรื่อยๆไป ดอกบัวก็กลายจากสีขาวเป็นแก้วเป็นแก้วทีละน้อยแต่น้อยแต่น้อยจน,ยน,ยนยทั้งเป็นแก้วหมดดวงเป็นแก้วใสามากตอนนี้เป็นชานเป็นกำลังคนชานแล้วต่อมากลำลลงใจก็แท่งเข้าถึงชานสี่ไม่รู้สึกว่ามีลมให้ใจจิตมีการทรงตัวดอกบัวก็สว่างจาัดเห็นชัดเป็นแก้วใส ในช่วงนั้นองค์สมเด็จพระจอมใจนั่งอยู่ในวิหารก็ทรงพิจารณาว่าพระองค์นี้ถ้าตถาคตไม่ช่วยเธอสามารถจะมาลุกมรรคขึ้นเป็นปคือเป็นพระอรหันต์ได้หรือไม่ก็ทรงทราบตามกําลังใจของพระองค์ว่าถ้าแต่พระองค์ไม่ช่วยพระองค์นี้ไม่สามารถจะมา,มาลุกมรรคได้ เอจะนั่นองค์สมเด็จจิประจอมไตรเห็นว่าพระองค์นี้กำลังนั่งหลับตาจิตเห็นภาพดอกบัวใสแจ้วเป็นแก้วทรงตัวดีสมเด็จพระมหาวันนี้ก็สุนมิดดอกบัวเดิมไม่ใช่ดิมิดดอกบัวที่ไปทีแรกให้เก่าลงเศร้าหมองลงทีแรกก็ฟองใสต่อมาเทะอนี้เมื่อยลุกตาเข้าก็าลืมตาดูใหม่ ก็ตกใจว่าดอกบัวไมื่อเรานมาแจ่มใสดีมากสวยสดงามสีก็สดกล้านก็ดีเวลานี้เส้าหมองเก่ามากเหมือนดอกบัวกเก่าๆเหมือนดอกบัวเหี่ยวก็หลับตาก็คิดถึงชีวิตของตัวเองว่าคนเราที่เกิดมาทุกคนก็มีสภาพแบบนี้คนก็ดีใส่ก็ดีมีสภาพเหมือนกัน เมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นความแก่เข้ามาความเหี่ยวแห้งเข้ามาก็ปรากฏเช่นเดียวกันคิดอย่างนี้เพราะจิตทรงตัวสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงอนิมิตต่อไปให้กีบดอกบัวด้านหล่น้็พระองค์นี้ลืมตาขึ้นมาบอกอ้าวเมื่อกี้แค่เก่านี่ตีบหล่นไปแล้วแต่ก็คิดในใจว่าเมื่อคนแก่คนเก่าเกิดขึ้นอ,อวัยวะต่างๆไวาใช้งานไม่ได้สะดวก แขนขาก็มีการทรงตัวหูฝ้าตาฟางฟันก็หักแขนก็ยกของไม่ขึ้นขาก็ก้าวไปคือไหวในสภาพของความเป็นคนแก่มีความทุกข์อย่างนี้เพราะการเกิดเป็นเหตุในขณะที่เล่านั้นพิจารณาอย่างนี้สมเด็จพระบรมรูกเกศเชก็ทรงนิเทศดบบัวหักก,กกระจายไปเลยคือท่อนเล็กท่อนน้อย พระออนั่นก็ลืมตามนันดูใหม่ก็คิดในใจว่าเมื่อกี้มันแค่แก,ก่แค่เก่าแค่หิวดีดีอันเวลานี่หากกระจายไปแล้วก็เป็นนั้นว่าเหมือนกันชีวิตของเราต่อไปต้องตายขึ้นชื่อว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายเหมือนก็บดอกบัวนี้ความจริงเป็นทองคําเป็นของที่แข็งกว่าร่างกายของเรา สดใสอยู่ประเดี๋ยวเดียวประเดี๋ยวก็เก่าประเดี๋ยวว่าแก่ประเดียเด๋ยก็เหี่ยวเดี๋ยก็ร่วงโรยในที่สุดก็หักการะจายไปชีวิตของเราก็มีสภาพที่นี้มีความเกิดในเบื้องต้นแล้วก็มีความแก่ในทางกลางมีการสลายตัวในที่สุดดังนั้นขึ้นชื่อว่าการเกิดถ้าทรงความเกิดอย่างนี้ต่อไปเราจะไม่พ้นความทุกข์จึงตัดสินใจคิดว่าขึ้นชื่อ่าความเกิดขอมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่อไปไม่มี เพียงเท่านี้สมเด็กจกินสีก็ทรงแสดงพระปฏิหารแห่ฉับพันรลังสีมาที่เธอเมื่อก็นั่งข้างหน้าลาวจารับรองว่าเป็นอย่างนั้นที่ถูกความจริงเป็นอย่างนั้นเพียงเท่านี้นท่านั้นรูมาผลเป็นพระรอรหันต์พร้อมไปสมิทายานพรงความเมตก็สินทุกกองที่รู้จักใช้ก็เป็นประโยชน์ถึงอรหันต์ไม่กันแล้วถึงได้ง่ายด้วยก็เป็นสมาธิง่าย แต่ว่าถ้าอนรภาคุ็ก็สินสีนี้ก็พระอยากจะทราบว่ใช้ทำอะไรเพราะถ้าทำได้ทิงชาญสีก็สามารถจะบรรดาลสีทุกสีที่มีสีอื่นให้กลายเป็นสีแดงได้หมดอย่างคนนักเรียนใส่เสื้อเขาขาวเนี่ยใช้โอทกสินปั๊บเดียวเสื้อสีแดงหมดหมนไแล้เดี๋ยวใช้อะไรโอโอทารตสินก็เป็นสีขาวหมด ใช้นีแล้วกสิงก็เป็นสีเขียวหมดใช้กิจการกับสิงก็เป็นสีเหลืองหมดก็สามารถบัรนดานสีได้ตามชอบใจสำหรับกระสิงก็ขอเล่าให้ฟังแค่นี้พอเข้าใจว่าเป็นกรรมฐานกองหนึ่งในกรรมฐานสี่สิบเป็นการศึกษาไว้ถ้าผลปฏิบัติจ,จริงๆก็เหมือนกันทุกองตามที่กล่าวมา ต่อที่ไปก็ขอพูดเรื่องหลักวิชาของมาโนยิธิการปฏิบัติกลางวันเป็นมโนยิธิแต่นักเรียนทุกคนนะเวลานั่งเฉยๆจะใช้กําลังของมาโนยิธิใช้ได้เลยนะจะไปไหนล่ะจะไปหาพยาโยมก็ได้ถ้าไปหาพยายมก็ถามว่าท่านกูนรกขุมไหนที่พอมาะพอดีกับหนูไง หนูอยากจะอยู่สักคุ้มหนึ่งอะไรแล้วไหลๆคุ้มก็ได้นะถ้าไม่ไม่ชอบใจในระกก็ถามท่านเพท่านปูกก็หากว่าในลานี้กับผมก็ดีหนูก็ดีผู้หญิงใช่หนูผู้ชายใช่ผมวันนี้มีตัวหญิงมั้งบุญบารมีที่บำเพ็ญแล้วขนาดนี้ตั้งแต่ต้นจนั้งปัจจุบัน ว่าสั่งสมตัวมาคําว่าตั้งแต่ต้นหมายว่าชาติแรกที่เราทําบุญทุกชาติที่ทํานี่มันไม่สลายตัวมาสะสมกันมารวมตัวกันถามว่าบุญตั้งแต่ต้นที่ทำอย่างทั้งปัจจุบันนี้จะสามารถบรรดาลใ้เกิดวนเทวดาหรือนางฟ้าชั้นไหนหรือเป็นพรมหรือสามารถจะไปนิพพานได้ถามท่าน ถ้าถามท่านอย่างนี้เดบัญชีใหญ่ท่านจะเปิดบัญชีแต่ความจริงถ้าไม่เปิดก,ก็ได้แล้วเป็นระเบียบท่อจะเปิดบัญชีท่านอาจจะถามว่าหนูชื่อนี้ใช่ไหมบอกถ้าไม่ใช่ท่านจะชี้ให้ดูถ้าบังเอิญเห็นบัญชีสีดแดงเราก็มีความมั่นใจได้ว่าเราลงนรกแน่ดีไหม ถ้าเห็นบัญชีสีเขียวเนี่ยสาม,มารถจะเกิดชืน้ําเงินจะเกิดเป็นคนก็ได้เกิดเป็นดาวดานางฟ้าก็ได้ถ้าเห็นบัญชสีสีทองถ้าตัวสืเอจาเขียนเป็นสีทองอันนี้หมายถึงนิพานขอดูท่านได้นะผ้าบางเอิญมีตัวนองสือสีแดงเรื่องบาปนะทุกคนต้องทําเหมือนกันหมดหลวงพ่อก็ทํามา ก็ถามด้ว่าถ้าเราต้องการจะพ้นจากนรกเกือบใบภูมิจะให้ตัวสีแดงเลยทำยังไงท่านจะแนะนํามาให้แวิธีใดที่ท่านแนะนําต้องปฏิบัติตามนั้นจะพ้นได้จริงๆอันนี้ไปหาท่านมาเชฉญไม่เชยได้ผลนั้นมีผลมากนี่ต่อไปก็เป็นหลักวิชาของม,มโนยิทธิคําว่ามโนยิทธิแปลว่ามีริทางใจ นนกายความใช้ใจไปสวรรค์ก็ได้ไปพรทมโลกก็ได้ไปตนรกก็ได้ไปไา้เปรตสุรกายสติชานก็ได้ไปไหนก็ได้จักรวาลน,นี้ไปได้หมดและใช้ใช้ใจรู้การเกิดและการตายของคนและสัตว์เห็นหน้าคนเราอยากจะทราบว่าคนนี้ก่อนจะเกิดมาจากไหนมาจากนารกมาจากเปรตจนสุรกายจากสติชานจากคนจากเทวดาหรือกม เรารู้ได้ถ้าอยากจะทราบว่าคนตายคนนี้ตายแล้วไปอยู่ไหนแล้วก็ทราบได้อย่นี้ได้จุดตูวปาริตยานอันแรกเทียวทีุ่ญยานแล้วต่อไปสามารถจะลึกชาติได้ไม่จํากัดชาติก็จะรู้จิตใจขุกคนได้จะรู้เหตุการณ์ในอดีตก็ได้เหตุการณ์ในนาคก,ก็ได้เหตุการณ์ในปัจจุบันก็ได้ ว่้รู้กฎของกรรมว่าความสุขและความทุกข์ที่เรามีในปัจจุบันเพราะกรรมอะไรเป็นเหตุภาาที่มันจะเกิดวิธีปฏิบัติอันดับแรกก็ขอทุกคนระมัดระวังเรื่องศีลถ้าศีลบกคร้องสมาธิก็บกคร่องท้าศีลสมบูรณ์สมาธิก็สมบูรณ์อันนี้ต้องระวังให้มากแล้วก็เวลาภาวนาพิจารณารู้ลหายใจก็ออกก็ระวังนิวรณ อย่าให้นิวรนเข้ามากวนใจเวลานั้นก็ไม่นึกคือมันก็แล้วกน,นิวรนนึกแต่รู้ลมห้ใจเขาออกอันดับแรกรู้ลมให้ใจเข้าหาใจออกเวลาให้ใจเข้าภาวนาตามวันนะมะเวลาให้ใจออกภาวนาตามพระทะเอาแค่นี้นะเวลาภาวนาจงอย่าอยากรู้อยากห็นอะไรเป็นขาด ถ้าอยากรู้อยากเห็นเวลานั้นจิตจะฟุ้งซานและข้อสำคัญที่สุดการฝึกแบบนี้ต้องได้ทิิกุยานก่อนก็คำว่าทิิกุยานนี่ไม่ใช่ลูปตาเป็นทิศมันมีจิตเป็นทิศภาพที่เราสิ่งที่เราปรากฏกับใจกครั้งแรกอย่าปล่อยนิวรณ์เข้ามาขวางนิวรณ์คือคือวิจิตรฉาคือตัวสงสยัยอันนี้ต้องสำคัญมาก หลังจากนั้นเมื่อภาวนาแล้วให้ใจเข้านึกวนันมะจะออกเดลภาทะต่อไปครูก็จะแนะนำในการตัดกิเลสเพื่อจิตสะอาดเป็นทิพยนี่ก็มีว่าขณะวิาาก,การภาวนานี่ครูให้ภาวนาประมาณสิบนาทีหลังจากนั้นก็จะมีคนไปนั่งขนาหรือนั่งกลางวงตอนนั้นก็ให้ทุกคนเมื่อมีคนเข้าไปนั่ง เขาจะแนะนำเพราะทุกคนเลิกภาวนาทันทีและก็ไม่สนใจกัะลมณ์ใจเข้าออกแต่ว่าตั้งใจฟังคําแนะนําของผู้แนะนําเขาจะแนะนําในการั่กิเลสถ้าเราคิดตามไปด้วยได้ก็จะดีขณะที่จิตฟังทำอยู่เวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ความไปคิดมันก็เกิด ทิพย์ที่เราได้ในคือทิพยานไม่ใช่ทิพย์ไม่ใช่ทิพยเนตรทิพยเนตรแปลว่าตาทิพยนั่นจะมีร่างกายเปทิพยอจ่าเทวดานางฟ้าหรือผมแต่เราเป็นมนุษย์มีทิพยเนตรไม่ได้ก็ได้ได้แต่ทิพยานยานไปมารู้ทิพยานจริงๆถ้าจะแปลเกมสั์ต้องแปลว่ามีความรู้สึกทางใจใกล้ตาทิพย นั่นหมายถึงความรู้สึกทางใจดังนั้นเมื่อครูเขาแนะนําไปเห็นว่าญาติโยมมีจิตเริ่มสะอาดจากกิเลสมันจะสะอาดเฉพาะเวลาเวลานั้นเขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ขางหน้าบ้างเขาถามถึงความรู้สึกถ้าความรู้สึกขั้งแรกเกิดขึ้นให้เชื่อความรู้สึกขั้งแรกทันทีเพราะมันเป็นคิด มันจะไม่ผิดถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบตว่ามีแล้วก็ถามว่าท่านในอยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตอบตามความรู้สึกถ้าก็บอกว่าข้างหน้าคนที่อยู่ท่านอยู่ข้างหน้าแต่งตัวเสียอะไรก็ตอบตามนั้นแต่ว่าทิพยานที่ญาติโยมได้จะมีจะมีความนี่จะจำใสไม่เสมอกัน ท่านที่มีจิตสะอาดจ,จากกิเลสน้อยจะมีความรู้สึกทางจิตแต่จิตไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้สึกของจิตท่านที่มีจิตสะอาดปลายกลางเมื่อมีความรู้สึกเขาจิตเขาว่าจิตเห็นภาพไม่ชัดเจนนะักให้เชื่อความรู้สึกของจิตถ้าท่านที่มีจิตสะอาดถึงที่สุดเมื่อจิตมีความรู้สึกแล้ว จะจิตจะเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสามากหลังจากนั้นครูก็จะแนะนําให้ท่านไปสู่ปัตจุลาโมนีจิติสารนิพพานต่อไปตอนนี้ไปขบรรดาลูกหลานทุกคนและญาติโยมทั้งหลายหันหน้าไปทางพุทธรูปตั้งใจสมาทานสิ่งมาทานไปกมธา,าน